ไอ้อ้วน <laughs> นอนชมวิวเหรอ
นอนพัก ใช่
โอ้ยนอนชมวิวไปลูกไปเลาะกันต่อแล้วก็ อืม
ได้
ตุ้มเลยนั่นแหละ
ซ่อนไว้อย่างดีเลย
มันซ่อนไว้อย่างดี อึ๊บ
ใบไม้ปลุก
เออไปเราเลาะเลาะไปแถวนี้นั่นนั่นข้างหน้าก็ใช่นะนุ่มๆเลยเห็นไหม
อ๋อน่ะสองดอก
เออเอาแล้วลูกนุ่มๆเลย ให้ลุงวางเอาบานๆเราเอานุ่มๆ
โอ้
<laughs> เออเออเวลาดึงดึงเอ็นงัดๆมันก็หึ้นลูกเอ้ยที่ใส่มือจิ้มก็ได้ให้ตัวเริ่มมันหยะและเอามือจิ้ม เคไปเลาะกันต่อ
นั่นดิ
เลาะกันต่อค่ะ ดอกหนุ่มมันอ่ะใช่เราจะมองไม่เห็นเขาเลยนะ
ต้องเกินเจียบ
<laughs>
ก็เลยบอกนี่
เกือบเหยียบไปแล้วติเฮ้ยดอกตุ้มๆเลยลูก จิ้มเอา ดอกตุ้มมากินอร่อย
อ๋อที่เขาไม่เก็บดอกเอ่มอะไรนะดอก ดอกตูมอะเพราะว่าเขามองไม่เห็น
<laughs> เขาไม่เห็นแมน
ใช่
ใช่ไหม อุ้ยตาดีมากเลยเด็กๆเออดอกตุ้มๆมาแล้วลูก เอาเลย
ตูมแดง
เมื่อวานนี้เขาเอาแล้วดอกบานมันมันก็เหลือดอกตูมมันทีนี้ อันที่เขามองไม่เห็นนั่นนั่นนั่นต้องจะเหยียบแล้ว นี่นี่ มาทางกระตะกร้า <laughs> โอ้ ต้องจะเหยียบดอกกระเจียวแล้วทุกคน เกือบไปแล้ว เกือบเหยียบไปแล้วนะก็ป้าบอกว่ามันมันเหลือแต่ดอกตูมๆไงนี่ไงไงมีแต่ดอกงามๆแล้วลูกอันนี้ นี่มีแต่ดอกตูมๆเลยลูกเอ้ย อืม ว่าสีม่วงเลยอันนี้นี่ มาเอาแล้วผักหวาน นี่ มาเก็บผักหวานเลย
แม่ทำไมไม่พูดได้ ไม่ฟังนะขอชี้นิ้วขอชี้นิ้ว
ฮะ อะไรนะ โอ้คอยขี้คอยขี้ว่ะ เหมือนแอชิดเมื่อวานนี้บอกโอ้ไม่ได้เอาถุงยางมาใส่ต่างหากเลยนะลูกเนาะ เก็บเลยลูกถ้าเจอดอกกระเจียวก็เก็บเลย เอาเลยลูกเอาเลยเออแถวนั้นแหละมันเป็นๆนะหาแล้วลูก โอ้เสียดายมากเลย แม่ถุงยางมาด้วยเนาะ เก็บแล้วลูกถ้าเห็นดอกกระเจียวก็เก็บเลยเดี๋ยวแม่เก็บ
ที่เจออยู่ด้วยกันสี่ดอกเลย
โอ้โหสี่ดอกเลยมุกที่เดียวเหรอ
ห้าดอก
โอ้หาแล้วลูกแถวๆนั้นแหละมันมันเป็นพร้อมที่ทางยางเอาเลยหาเลยลูก อืมมันไม่รกด้วยหาเลย
ไหนดอก
นี่ไงผักหวานไม่ใช่ดอกผักหวาน ยอดผักหวานเลยแหละอ้วน นี่ไง นี่ไงพุ่ม เอาก็มันเกิดในดิน เออไม่เป็นไรหรอกเก็บดอกกระเจียวเลยลูก เก็บเลยลูกเก็บเลย ระวังล้มเด้อ ระวังลื่นนะ แต่ลื่นมันไม่ค่อยลื่นหรอกเพราะแต่มันละห้องคือก่อยนั่นแหละ <laughs> อืม เหนียวรถเหนียวรถบ้าไม่ช่องหรอก ฉี่เลยหันหลังใส่ป้าก็ได้ ฮะ จักแม่ก็เก็บผักหวานอยู่นี่ลูกนะ โอ้ เออ โอ้ย อุ้ย ได้เยอะเลยต้นเดียว นี่นะทุกคน มันๆเลย หวาน อันนี้ผักหวานในดินเขาเรียกว่ามันเกิดตามดิน เห็นอะไร ผักหวานไอ้นั่นเหรอดอกกระเจียวเหรอ เก็บแล้วลูกถ้าเจนก็เก็บมาเลย อืมเขาห้ามแล้วมันป๊อกป๊อกอยู่เขาจะปลูกมันกันแล้ว อันนี้มันใกล้สวนมันเขา ใกล้ใกล้บ้านนะทุกคน เราไม่ได้ไปไกลนะไม่ได้พาเด็กๆไปไกล เยอะเลยบ่ลูก เก็บเอาเลยลูกถ้าเจอก็เก็บเอาเลย อืม อืมยอดสวยเลย สามสี่เลยบ่ลูก บอกเลขสามสี่เพิ่นเลยติ <laughs> อืม ออกเยอะแถวๆนี้ ฮะเจออีกไหม โอ้ ได้จะเต็มตาแล้วทุกคน ได้เยอะมาก
อยู่ตรงนู้น
อู้ข้างล่างเหรอ
ใช่
อุ้ยเยอะเลย จะเต็มตามีแต่ดอกตุ่มๆนี่
โอ้ อืม ไปนู่นอย่ามา
ไปไหนลูกแม่นไม่ใช้มีดก็ได้ โอ้โหไอ้พลอยพักอีกแล้ว <laughs> มาเอาแล้วลูกนะต้องหนุนเห็นไหมลูกในพุ่มอ่ะ หมูอ้วนถึงกับหมดแรงนะคะทุกคน ใช่ดอกใหญ่เหมือนดอกไม้เลยนะ <laughs> ดอกใหญ่มาก
มีมด
โอ้ขยับออกเห็นมันมีน้ำด้วย โอ้ย ดอกตุ่มๆงามๆเลย อันไหนลูก หึ
อ๋อต้นมัน ต้นมันเป็นเหมือนอันนั้นมัน
อ๋อดอกดอกกระเจียวไงโอ้ดอกหนุ่มๆเลย นี่เราก็หาขึ้นไปตรงนี้เราก็กลับกันแล้ว โอเค เสียงจักจั่นนะคะทุกคน มาตรงมาตรงนี้มาหาแม่นี่มา โอ้ดอกตุ้มๆเลย เยอะมากอ่ะน้ำนี่ลูกเนี่ย
หอม
อืมหอมมากมันดอกไม้เลย ดอกไม้ที่กินได้
น้ำจากดอกกระจิ๋ว
ยิ่งเดินยิ่งเจอยิ่งสวย ดอกงามมาก หืม เออ
ตามน้ำตามก็ถึงไป
โอ้โห เยอะเลย ตองลงมาว่าหนักมากว่าสั้น
ใช่แล้วมันมีน้ำของมัน
เออมันมีน้ำอยู่ในดอกกระเจียวเดี๋ยวเราก็กลับลงไปแล้วลูกโอเค
หนักจริง
อืมเดินกลับลงไปเจอเราก็เอาไม่เจอเราก็ไม่เป็นไร ฮะ นั่นแหละแม่ว่าไปลงตรงนั้นไหม
หมด
อ่าได้เยอะเลยทีเดียวเนาะเกือบเต็มตาเลยนะทุกคน
วันนั้นมาได้
ว่าจะกลับแล้วก็ยิ่งเจอ เจอเราก็เอาอดใจไม่ได้ อืม
ไม่ให้กลับ
เห็นแล้วอดไม่ได้ใช่ไหมต้องเก็บ เจอดอกสวยต้องเก็บหน่อยแล้ว เก็บแล้วลูกถ้าเจอก็เก็บเขาเลย เขาอยากกลับกับเรานะ
อืม
<laughs>
เขาก็เลย
เขาถึงให้เราเจอ
เขาก็เลยแผ่เผยให้เราเห็น
ใช่ไปเราเดินทางกลับกัน ไป
ไป
โอ้ จะกลับแล้วตองบอกว่าต้องเก็บเขาหน่อย เขาอยากกลับกับเรา โอเค โอเคนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะทุกคนนี่ได้ดอกกระเจียวงามๆเต็มตาเลยนะคะ ไปกันเดินทางกลับกันสาวๆ